Elon Musk Bill Gates Jeff Bezos และคุณมีอะไรที่เหมือนกัน เวลานี่แหละคือทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดแล้วครับ ร่างกายมนุษย์นั้นมันมีพลังงานจำกัด คือพลังใจมันค่อยๆล่อยหลอลง มันยังมีวิจัยด้วยนะครับว่านอนน้อยตายเร็วครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่สนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ให้ทายครับว่า Elon Musk Bill Gates Jeff Bezos และคุณมีอะไรที่เหมือนกัน มีเวลาเท่ากันครับ 24 ชั่วโมง จริงๆ ไม่ใช่แค่ 4 คนนี้นะ จริงๆ 7-8 พันล้านคนบนโลกใบนี้ครับ มีเหมือนกันคือ 24 ชั่วโมงจริงไหมนะครับ และจริงๆต้องบอกว่าเวลานี่แหละคือทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดแล้วครับ เราได้มาทุกวันได้มาฟรี แล้วเราก็เลยไม่ค่อยเห็นค่ามันเพราะได้มาฟรีนี่แหละครับ แต่ทำไมคนถึงชีวิตไม่เท่ากันรู้ไหมครับ บางคนประสบความสำเร็จ บางคนไม่ค่อยสำเร็จ ก็เพราะว่าเราใช้ 24 ชั่วโมงได้ดีไม่เท่ากันครับ ทีนี้ถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้รู้สึกว่าถาโถม ยุ่งจังเลย เหนื่อยจังเลย เครียดจังเลย ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเรามีทางแก้ เพราะว่า EP นี้เราจะว่ากันในเรื่อง 5 วิธีที่ทำให้เวลาของคุณนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือตื่นเช้าครับ ตื่นเช้าข้อดีคืออะไร ข้อดีแรกเลยของการตื่นเช้าคือ คุณจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะถ้าคุณตื่นเช้าพอนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยคุณจะมีเวลาในแต่ละวันทำอะไรมากขึ้นด้วยจริงไหมวงเล็บนะ วงเล็บคุณต้องนอนพอด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบตื่น6โมงนอนเมื่อไหร่ตี 3เงี้ยนอน3ชั่วโมง อันนี้ไม่ work นะ ต้องนอนพอด้วย จะ6จะ7จะ8ชั่วโมง อันนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆเลยคือ คุณตื่นมาแล้วคุณยังเพลียไหม ถ้าคุณตื่นมาแล้วระหว่างวันคุณก็ยังเพลียซ้ำๆซ้ำๆแล้วว่าคุณนอนไม่พอนะครับ สมมติว่าคุณนอนพอแล้วคุณตื่นเช้าได้ สิ่งที่จะตามมาคืออะไรรู้ป่ะครับ คุณจะมีพลังครับ คุณจะมี energy ครับ เพราะคุณได้พักเต็มที่ใช่ไหม ตื่นเช้ามาคุณก็จะเรียกว่า productive มากขึ้น คุณจะคิดอ่านตัดสินใจได้ดีขึ้นครับ นอกจากนั้นมันยังมีวิจัยด้วยนะครับว่านอนน้อยตายเร็วครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่แนะนำก็คือ Why We Sleep นะครับ คนเขียนจำชื่อไม่ได้ชื่อว่าดรแมทธิวอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าหนังสือนี้ขายดีทั่วโลกเลยนะครับ Bill Gates ยังอ่านเลยเขาบอกว่าเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ เขาบอกเลยว่าคนที่นอนน้อยมีโอกาสตายเร็วนะ แต่ว่าถ้าคุณนอนเพียงพอและคุณตื่นเช้า แน่นอนคุณจะสดชื่น พอสดชื่นอารมณ์ดี แน่นอนวันนั้นทั้งวันก็มีโอกาสที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ แน่นอนว่าพอคุณทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำจะเป็นธุรกิจส่วนตัว แน่นอน ผลด้านการเงินก็จะตามมาเองใช่ไหมครับ ข้อ 2 จัดเวลาและเรียงลำดับความสำคัญครับ ข้อนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยครับ เหตุผลที่คนยุ่งมากน้อยไม่เท่ากันผมบอกเลยว่ามาจากการจัดเวลาที่ไม่เท่ากัน มาจากการเรียงลำดับชีวิตที่ไม่เท่ากัน ทีนี้เนี่ยผมมีตัวอย่างที่ผมเองก็ใช้นะครับในชีวิตของผมนะมาแบ่งปันกันนะครับ และจะทำให้คุณเนี่ยถาโถมน้อยลงทำให้คุณเนี่ยสบายใจขึ้นโล่งขึ้นแล้วกัน แม้คุณงานเยอะก็ตามนะครับ นั่นก็คือเขาเรียกว่า Eisenhower Matrix ครับ ซึ่งจริงๆมันอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า Seven Habits นะครับ ลองไปหาอ่านได้นะครับ แต่ผมจะย่อให้อย่างนี้ครับ ก็คือมันจะมีแกนแนวตั้งกับแนวนอนใช่ไหมครับ แนวนอนก็คือฝั่งหนึ่งคือเร่งด่วน อีกฝั่งหนึ่งคือไม่เร่งด่วน มาดูแนวตั้งบ้าง แนวตั้งข้างบนคือสำคัญ และแนวตั้งข้างล่างไม่สำคัญ ช่องแรกก็คือทั้งเร่งด่วนแล้วก็สำคัญ ช่องที่2ครับสำคัญนะแต่ไม่เร่งด่วน ช่อง3ครับเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ และช่อง4สุดท้ายคือทั้งไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนครับ ให้ทายว่าช่องไหนสำคัญที่สุดครับ ติ๊กตอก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 เชื่อไหมว่าหลายคนส่วนมากจะตอบว่าช่อง1ครับทั้งสำคัญแล้วก็เร่งด่วน เพราะว่าฟังดูสำคัญไง แล้วก็เร่งด่วนก็ควรจะต้องทำก่อน แต่จะบอกว่าถ้าเนี้ยคุณมีแต่ข้อ1ชีวิตคุณจะถาโถมมากครับ เพราะว่ามันมีแต่เรื่องสำคัญและเรื่องด่วนไงสำคัญเร่งด่วนก็ต้องทำต้องทำต้องทำจริงๆเนี่ยคนที่เรียกว่าบริหารเวลาได้ดีนั้น เขาทำข้อ2ได้ดีครับ ก็คือสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เช่น คุณทำงานทุกวัน คุณยุ่งทุกวันเลย แล้วคุณเนี่ยลางาน1วันก็ได้หรือใช้วันเสาร์อาทิตย์นะครับไปที่ธนาคาร เพื่อทำเรื่องตัดบัญชีธนาคาร จ่ายค่าน้ำค่าไฟบัตรเครดิต จ่ายทุกอย่างที่จ่ายได้ผ่านบัญชีธนาคาร ถามว่าเสียเวลาไหมเสียเวลา แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันเสียเวลาแค่1วันหรือครึ่งวัน แต่มันจะประหยัดเวลาไปชั่วชีวิตคุณเลยจริงไหมเพราะจากนั้นไปคุณไม่ต้องคอยกังวล ไม่งั้นถ้าคุณไม่ทำบิลค่าไฟมาจ่ายค่าไฟ บิลค่าน้ำมาจ่ายค่าน้ำ การที่คุณทำจ่ายบิลทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน อันนี้คือเร่งด่วนสำคัญ และคุณมีอย่างเงี้ยสะสมเยอะๆเยอะๆคุณก็ยุ่ง มันก็เลยรู้สึกถาโถม แต่ถ้าเนี้ยคุณจะต้องการจะลดข้อ1ให้ข้อ1มันน้อยที่สุดเลย คุณต้องทำข้อ2ให้ดี ข้อ 2 คือการวางแผนหรือว่าการ planning ล่วงหน้าครับ เสริมอีกนิดนึง การวางแผนไม่ใช่วางเฉยๆวางแผนไม่ใช่อยู่ในหัวนะครับ สมองมีไว้คิดไม่ได้มีไว้จำ วางแผนคุณจะต้องไปใส่ตารางครับ เช่น คุณอาจจะใช้แอปพลิเคชันมือถือได้ทุกวันนี้มีเยอะมากนะครับ เขียนออกมาเลยครับว่ากี่โมงทำอะไร วางแผนล่วงหน้าเลยครับ พรุ่งนี้กี่โมงมะรืนนี้กี่โมงทำอะไรนะครับ และยิ่งถ้าคุณทำอะไรเป็น routine ได้ยิ่งดีครับ เพราะว่าสมองคนเราเนี่ยชอบอะไรที่เป็น routine ทำซ้ำ อะไรก็ตามที่ทำซ้ำจะไม่ค่อยออกแรง วางแผนไปเลยล่วงหน้าใน7วัน 14 วัน 1 เดือน บางคนวางแผนล่วงหน้าเลยนะครับ ที่เหลือจากนั้นทำอะไรรู้ป่ะครับ คุณก็แค่ทำตามตารางครับ คุณก็เลยไม่ต้องคิดเยอะครับ พอคุณไม่ต้องคิดเยอะ คุณก็จะเหนื่อยน้อย คุณก็จะสดชื่นขึ้น แล้วคุณก็จะได้เวลากลับคืนมามากขึ้น สรุปนะ ถ้าคุณอยากได้เวลาคืนมามากขึ้น ไม่อยากถาโถม คุณต้องทำช่อง2เยอะๆ คือสำคัญนะ แต่ไม่เร่งด่วนครับ ก่อนจะไปข้อต่อไปครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อหาแบบนี้ดีจังเลยอ่ะคุณสามารถกดไลค์ได้นะครับ เพื่อให้ YouTube มันรู้ไปเลยครับว่าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับ ข้อ 3 แยกเวลางานกับเวลาส่วนตัวออกจากกันโดยสิ้นเชิงครับ ตรงตัวเลยครับ เวลางานก็คือทำงานทำเต็มที่ เวลางานทำเต็มที่คืออะไรคือก็ทำแต่งานใช่ไหม แต่บางคนทุกวันนี้คือมันมีเขาเรียกว่าสิ่งล่อตาล่อใจเขาเรียก distraction มันเยอะครับ เช่นมือถือคือตัวดีเลย ทำงานไปไม่นานเช็คมือถือเป็นไหมครับ จริงๆ คือถือว่าเป็นการทำงานที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพครับ พอคุณทำแบบนี้นานๆ คุณก็ทำงานได้น้อยครับ จริงๆ มันมีวิจัยด้วยนะครับว่าคนเนี่ยจะหยิบมือถือทุกๆ ไม่กี่นาทีเองอะวันหนึ่งเป็นร้อยๆ ครั้งครับ คุณทำงานไปเช่นกำลังตอบอีเมลอยู่ปุ๊บๆเดี๋ยวไม่จบเลยเช็คมือถือปุ๊บแป๊บเดียวเช็คไลน์แป๊บหนึ่งดูโซเชียลมีเดียสักนิดนึง ไปดูเช็คพอร์ตหุ้นนิดนึง พอร์ตคริปโตอะไร กลับมาทีหายไปแล้วครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ มีคนเป็นอยู่ใช่ไหมใครเป็นคอมเมนต์ได้นะครับทั้งหมดว่านี่แหละคือมันทำให้การทำงานคุณเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลง ไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรทำนี้นานๆมันก็ไม่ค่อย work ครับ ข้อ 4 ครับ จัดการงานที่ยากก่อนครับปกติคนเราเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีพลังมากที่สุดนะครับสำหรับคนส่วนมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าจริงคุณเอางานที่คุณคิดว่ายากไม่อยากทำที่สุดเลย เอามาไว้ช่วงเช้าครับทำก่อนตั้งแต่ต้นเลย แล้วจากนั้นนะมันเหมือนลงเขาเลยเพราะว่ามันยากจบแล้วใช่ไหมจากนั้นคือทุกอย่างง่ายหมดทีนี้เนี่ยในโลกใบนี้มันจะแบ่งคนเป็น2กลุ่มครับแต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยพลังเยอะช่วงเช้า แต่จะมีบางคนพลังเยอะช่วงบ่ายมันแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือคุณก็ดูแล้วกันว่าช่วงไหนเวลาที่คุณแบบมีพลังที่สุดครับมี energy ที่สุดก็เอาเวลานั้นไปทำสิ่งที่มันยากที่สุดนะครับ ข้อ 5 หาเวลาพักครับ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ยังไงก็มีข้อจำกัดครับ ต้องเข้าใจว่าร่างกายมนุษย์นั้นมันมีพลังงานจำกัด ถ้าวันนี้คุณไปทำงานหนัก งานหนักที่นี่ของเราคือทุกวันนี้คงไม่ใช่แบกหามแล้วใช่ไหมครับ คืองานหนักของคุณคือออฟฟิศใช่ไหมครับ คุณใช้สมองคิดทั้งวันทั้งวันทั้งวัน 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า will power คือพลังใจมันค่อยๆล่อยหลอลง ตอนเช้าเต็มผ่านไปตอนบ่ายๆเริ่มเพลียสังเกตไหมครับ ตอนเย็นหมดแรงมันต้องพักจริงๆครับ ไม่งั้นคุณตายครับ ต้องพักเนาะโอเค แต่ว่าในยุคปัจจุบันคนเราเวลาพักก็ไม่ได้พักจริง ๆ ด้วยครับ เพราะว่าในโลกใบนี้ทุกวันนี้เรามี 2 โลกครับเขาเรียกว่า digital world กับ physical world ครับ และทุกวันนี้เราใช้เวลา 2 อันนี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากเลย ดีไม่ดีบางคนเนี่ยอยู่ digital world มากกว่าเลยซ้ำไปนะคือ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พักสมองดู YouTube พักสมองดูทีวีอย่างเงี้ยครับต้องบอกจริงๆ คือนี่ยังอยู่ใน digital world จริงๆ สมองคุณยังทำงานอยู่ครับ คุณไม่ได้พักจริงๆ สมมติว่าวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงใช่ไหมสมมติคุณนอน 8 16 ชั่วโมงที่เหลือลองคิดนะ คุณใช้เวลาไปกับมือถือ อีเมล ดูทีวี สักกี่ชั่วโมงครับ แล้วคุณจะสังเกตเลยว่าจริงๆ คือเวลาส่วนมากคุณอยู่กับจอนั่นเยอะนะครับ นั่นแหละ digital world เพราะฉะนั้นแนะนำว่าจริงๆ ถ้าคุณอยากพักจริงๆอ่ะคือคุณต้องตัด digital world ออกให้หมดเลยครับ แล้วอยู่กับ physical world จริงๆ คือเช่น ออกไปเดินเล่นครับ เล่นกับลูกครับทำกับข้าว เก็บขยะ ออกกำลังกายเงี้ยครับ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณเนี่ยได้พลังกลับคืนมาครับ เมื่อกี้เราพูดว่างานคืองานใช่ไหมครับ แต่เวลาของคุณ เวลาครอบครัวก็คือเวลาเขาจริงๆครับ ไม่ work นะ คิดภาพตามผมนะ เช่นถ้าคุณทำงาน แล้วคุณคอยคิดถึงครอบครัวก็ไม่ work ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกัน คุณอยู่กับครอบครัว อยู่กับลูก อยู่กับพ่อกับแม่ แต่คุณคิดเรื่องงาน ตัวอยู่กับเขาแต่ใจอยู่ที่อื่นมันก็ไม่ work อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นต้องฝึกอีกอันหนึ่งนะ คือตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นครับ ตอนคุณทำงาน คุณก็ทำงาน ใจอยู่กับงาน ตอนอยู่กับคนรักของคุณ คุณก็อยู่กับคนรักของคุณ ทั้งตัวแล้วก็ใจครับ นอกจากเสาร์อาทิตย์แล้วเนี่ย ถ้าคุณได้มีโอกาสหยุดยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่นสงกรานต์ปีใหม่ หรือวัน long weekend ทั้งหลายแหล่เนี่ยคือหลักการเดียวกันคือต้องเข้าใจว่าฉันไปพักนะ แน่นอนไปพักก็คือต้องลดการใช้ดิจิตอลลงใช่ไหมครับ เราไปอยู่กับธรรมชาติ เที่ยวทะเล เที่ยวภูเขา เที่ยวน้ำตก หรือไปต่างประเทศก็แล้วแต่เนี่ยลองไปอยู่กับธรรมชาติครับ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณได้แบบ energy กลับมาเยอะเลย เพื่อจะได้ทำให้คุณกลับมาฝ่าฟันต่อสู้กับงานการที่รอคุณอยู่นอกจากคุณได้พักแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะได้ไอเดียดีกลับมาด้วยครับ ว่าแล้วก็เลยนึกถึงหนึ่งเรื่องครับเซอร์ริชาร์ดแบรนสันเนี่ยหนึ่งในเศรษฐีรวยสุดในอังกฤษนะครับนะเขามีสายบินตัวเองชื่อว่า Virgin Airlines เริ่มต้นยังไงรู้ป่ะครับ เขาไปเที่ยวกับภรรยาไปแบบเกาะเกาะหนึ่งประเทศไหนจำไม่ได้ละปรากฏว่าขากลับเครื่องบินมันเลื่อนครับ cancel แล้วคนเต็มสนามบินเลยเป็นร้อยๆเป็นพันคนเลยครับเขาก็เลยได้ไอเดียมา เขาก็ดูจำนวนคนละที่ลอยแพอยู่ เขาก็เลยเดินไปที่บริษัท private jet เครื่องบินแบบ private นะครับเขาก็ถามว่าถ้าบินจากเนี้ยไปเนี่ยเท่าไหร่ บริษัทนั้นก็บอกราคามา เขาก็เอาราคามาคำนวณแล้วก็หารจำนวนคน เขาก็คิดออกมาแล้วเขาก็ประกาศทำป้ายบอกไปสมมติกลับอังกฤษนะให้กลับอังกฤษราคาเท่านี้ ปรากฏคนก็ไปไงแล้วก็ได้เต็มลำแล้วก็กลับบ้านได้ครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของธุรกิจใหม่ของเขาก็คือ Virgin Airlines คือก่อนหน้านั้นไม่มีธุรกิจนี้นะ ที่ผมให้เห็นตัวอย่างเฉยๆว่าการไปเที่ยวอะครับการที่คุณได้ไปพักผ่อนนะครับมันได้ประโยชน์มากกว่าแค่ทำให้คุณได้พลังกลับคืนมา บางทีมันทำให้คุณได้โอกาสได้ไอเดียใหม่ๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยด้วยซ้ำไปครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการลงทุนบ้างครับ ถ้าเรามีเวลาก็จะดีใช่ไหมครับ ก็คือมีเวลาศึกษาอ่านหนังสือนะครับ ดู YouTube นะครับ วิเคราะห์หุ้นมันก็จะดี แต่เนื่องจากคนส่วนมากไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมแค่ทำงานก็เหนื่อยแต่แย่อยู่แล้ว ดูลูกดูพ่อแม่แค่เนี้ยก็หมดเวลาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาของคนส่วนมาก คือไม่มีเวลาศึกษาเอง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่สามารถมีเวลาศึกษาเองได้ ก็เลยจำเป็นที่อาจจะต้องพึ่งมืออาชีพมาช่วยดูแลครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ อย่างเช่น TTB Smart Port ครับ ที่เป็นกองทุนนะครับที่ดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญระดับโลกครับ ที่จะคอยดูแลคัด จัดแล้วก็ปรับพอร์ตการลงทุนของคุณให้อยู่ในสภาวะที่ดีที่สุดแม้ตลาดขาลง หรือว่าภาวะสงคราม เป็นไงครับ แบบนี้อุ่นใจขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันซิว่า TTB Smart Port เนี่ยเขามีกองทุนอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่กองแรกเลยนะครับ ก็คือ TSP1 Preserver พอร์ตสำหรับคนระมัดระวัง เน้นลงทุนในสินทรัพย์ผันผวนต่ำ TSP2 Nurturer พอร์ตสำหรับคนที่อยากจะชนะเงินเฟ้อ เน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายขึ้นเท่าที่จำเป็น TSP3 Balancer พอร์ตสำหรับคนที่เรียบง่าย มีเป้าหมาย เน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่ตอบโจทย์ระยะยาว TSP4 Explorer พอร์ตสำหรับคนที่พร้อมจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง และสุดท้ายนั่นก็คือ TSP5 Go Getter พอร์ตสำหรับคนที่อยากจะทะยานสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ เน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายทั่วโลก ที่พูดไปเมื่อกี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ เลือกลงทุนได้ตามความเหมาะสมของคุณนะครับ เลือกจากโจทย์ของคุณ แล้วก็เลือกตามความเสี่ยงของคุณที่คุณรับได้ครับ ส่วนของผมเนี่ยลงทุนมา 5 เดือนแล้วนะจำได้ไหมผมเริ่มต้น DCA ไปนะครับ ตัดทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ10,000 บาทนะครับนะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกัน จริงๆ ลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับ อย่าดูพอร์ตบ่อย เราดูกันปีหนึ่งเนี่ยครั้ง 2 ครั้งก็มากพอแล้วครับจริงๆนะ หรือว่าถ้าใครสนใจลงทุนนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่ TTB ทุกสาขาครับ หรือสามารถโทรไปปรึกษาได้ครับที่ TTB Investment Line โทร 1428 กดสี่เหลี่ยม 4 ครับ และผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใน description ด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยขอปิดด้วยคำคมอีกคำคมหนึ่งแล้วกันที่เกี่ยวข้องกับเวลา ที่ส่วนตัวผมก็ชอบมากๆนะครับ เป็นของ Steve Jobs ครับเขาบอกว่าคุณเนี่ยมีเวลาบนโลกนี้จำกัด เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาใช้ชีวิตตามคนอื่น หรือว่าใช้ชีวิตให้กับคนอื่นครับ และนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้ครับ พูดกันเรื่องที่มีค่ามาก ๆ คือเวลาครับ ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์ให้เราหน่อย กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดี ๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์เลยจาก Money Matters ครับ แล้วไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ